ก็ต้องขอสวัสดีกันแห่งครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ กับบรรยากาศในช่วงเช้าของแห่งวันหนึ่ง ที่จังหวัดชลบุรี ต่อจากคลิปแวะแอ่วที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา ก็มาต่อในช่วงสายๆของวันหลังจากออกจากที่พักมา ก็มาเริ่มต้นกันที่ชายทะเลบางพระเพื่อไปหาอย่างกินกันก่อน และแผนที่วางกันไว้ก็คือจะไปแอ่วที่เกาะสีชัง ในช่วงที่รออาหาร ผมก็ได้ไปเที่ยวเล่นและเก็บเอาภาพบรรยากาศ พร้อมกับทัศนียภาพต่างๆ ทั่วไปของบริเวณนี้มาไว้ให้ได้ชมกันสักเล็กน้อย สำหรับที่นี่เมื่อห้าปีก่อนที่ผมเคยมา เต้าที่พอจะจำได้ เมื่อก่อนตรงบริเวณนี้ก็จะมีร่มไม้ใหญ่ พร้อมกับร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆที่ผมเคยมานั่งกิน มีโต๊ะไม้ยาวให้นั่งใต้ร่มไม้เป็นแบบบ้านๆทั่วไป นั่งกินข้าวไปชมวิวทะเลพร้อมสะพานป่าที่ทอดยาวออกไป และก็จะเห็นมีเรือชาวบ้านที่มาจอดริมฝั่งตรงนี้ ที่ผมเคยมานั่งดูอยู่ แต่วันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือริมฝั่งตรงนี้ เขาได้ปรับภูมิทัศน์ใหม่เพื่อเป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจ ดูสวยงามสะอาดตาที่น่าก็จะเป็นการจัดโซนของสวนสาธารณะ ที่ห่างออกไปก็บ่ไกลจากจุดนี้เท่าใด เสียดายที่ผมบ่ได้ไปเที่ยวแอ่วชมให้ได้หมดทั่วบริเวณ เนื่องจากเวลาที่มีมามากพอต้องรีบไปต่อ เพราะต้องรีบทำเวลาให้ไปถึงจุดขึ้นเรือให้ไวที่สุด ซึ่งก็อยู่ในแถวเกาะลอย ก็จะต้องไปหาจองที่จอดรถแห่ง ส่วนร้านกับข้าวที่ผมเคยมานั่ง ก็ถูกย้ายไปฝั่งตรงข้าม ทริปนี้ก็เลยรีบกินแล้วรีบไป ให้ทันในช่วงก่อนเที่ยง โดยที่บ่ได้ถ่ายเมนูอาหารและบรรยากาศในการกินไว้ แต่ก็เป็นเมนูพื้นๆทั่วไป เช่นต้มยำปลาหมึกปูปลา ที่เป็นอาหารทะเล ก็เลยขอเอาเป็นแนวบรรยากาศและภูมิทัศน์รอบๆ ของที่นี่ที่ผมเคยมาและเป็นบรรยากาศแบบสบายๆไว้ให้ได้ชมกัน แต่ถ้าจะให้ดีก็มาช่วงเช้าและช่วงเย็น อากาศน่าก็จะมาฮ้อน ก็ไปถึงท่าเรือตันก่อนรอบเที่ยง ก่อนเรือออกแหมบ่กี่นาที ก็ตามที่คาดไว้บ่ผิดกับการวนหาที่จอดรถ และก็เตียวมายังจุดขึ้นเรือ ก็เตียวไกลและฮ้อนพอสมควร ดีที่ตั๋วขึ้นเรือได้ขับรถวนมาให้พี่ๆเขาไปจองซื้อไว้ก่อน สอบถามในราคาค่าตั๋วก็คนละห้าสิบบาท หากถ้าพลาดขึ้นรอบนี้ก็คงต้องรอแหมเกือบชั่วโมง ผมก็ไปชมเพลิดเพลินกับบรรยากาศ แห่งการเดินทาง ท่ามกลางวิวท้องทะเลและรอบๆกันแบบทั่วไป เบื้องหน้าที่เห็นก็จะเป็นตำหนักเจ้าแม่กวนอิมที่หันหน้า ออกไปยังฝั่งท้องทะเลพร้อมกับวัดที่อยู่บนเขา ซึ่งเป็นที่แอวและเคารพสักการะ บนเกาะลอยแห่งนี้ ในเวลาที่เรือออกจากท่าแล้ว ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมกับการไปแอวเกาะ และการนั่งเรือที่ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาว ประมาณ สี่สิบ กว่านาที ก็จะออกมีความตื่นเต้นนิดๆ ผมก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศทั่วไป ในระหว่างทาง ผ่านไปก็จะพบเห็นเรือน้อยใหญ่ที่อยู่กลางทะเล ถ้ามองจากกล้องนี้อาจจะดูไกลไม่ค่อยเห็น ผมก็เลยคิดเดาเอาเองว่า ก็น่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าหรือขนส่งสินค้าในความคิดของผมผิดถูกแบบไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเป็นการไปครั้งแรกของผม ตามที่ได้เห็นได้อู้ไว้ในคลิปนี้ผมก็ขอเอาเป็นภาพบรรยากาศ ของวิวริมทะเลบางพระ ที่ไปกินข้าวและบรรยากาศการเดินทางไปยังเกาะสีชังแห่งนี้มาไว้บันทึก และฝากไว้รับชมเล็กๆน้อยๆนะครับ พอสักพักไปถึงเกาะแรก ที่อยู่ด้านข้างที่เห็นนี้ ผมไปเซิร์ชดู ในแมปก็ขึ้นชื่อว่าเกาะขามใหญ่ ซึ่งเห็นบักกี่นาทีข้างหน้านี้ เรือก็ได้จอดส่งผู้โดยสารที่ลงเกาะแห่งนี้ ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่เป็นทางผ่านและบ่ไกลจากเกาะสีชัง พอเรือออกจากฝั่งเกาะขามมาสักพัก เพียงพักเดียว เราก็จะเห็นเกาะเด่นๆตรงหน้า ว่านี่แหละเกาะสีชังครั้งแรกกับการมาของผม ก็ใช้เวลาจากเกาะขามไปถึงยังเกาะสีชังก็แหมน้อยเดียว
สวัสดีค่ะ ที่นี่เสียงจากประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชังและโรงพยาบาลเกาะสีชังค่ะ ทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของเราขอที่เข้าราคาเหมาวันคันละ สองร้อยห้าสิบ บาทค้างคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงราคาความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวทุกท่าน โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดอย่าทิ้งสิ่งของหรือขยะ
พอลงจากเรือมาในช่วงนี้ก็ต้องจัดหารถเพื่อเดินทางไปยังที่พักแหม คงเอาบรรยากาศการเดินทางมาให้ชมเพียงเท่านี้ก่อน จะไปไหนต่อผมก็จะเอามาไว้ให้ชมแหมกำนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ